I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain. Showed me how to heal, and now I don't feel
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
broken anymore. Oh, still got your smell.
ช่วงนี้คือต้องกินแต่ต้มจับอุบลนะคะ เพราะว่าจะหมดอายุค่ะน้าเบียร์เขาซื้อแบบเส้นสดมาเก็บไว้ไม่ได้นาน เลยจะเห็นกินแต่ก๋วยจั๊บนี่แหละค่ะโอ้ยก๋วยจั๊บอุบลนะคะ ใส่ลูกชิ้นใส่อะไรเข้าไปก็อร่อยนะคะ วันนี้ก็มีธุระนะคะ ต้องออกไปแต่เช้า อันแรกเดี๋ยวไปดูบ้านให้ลูกค้าก่อนตรงโอกากิเลยค่ะ ไกลพอสมควร
I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, and numbed all the pain. Show me how to heal, and now I
ประมาณสามกิโลนะคะ ก็จะถึงบ้านที่เราจะไปดูวันนี้ คืออยู่เมืองโอกากิ แต่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะคะ คือออกมารอบนอกอะ มองไปทางนู้นก็จะเห็นเป็นแบบมีแต่สไตล์บ้านคนกับประมาณแบบ ทุ่งนาหรือเปล่า หรือว่าสวนอะไรอย่างนี้นะ ก่อนหน้านี้ที่เราเคยพาพี่ อีก อีกคนนึงไปซื้อเมืองโอกากิเหมือนกัน แต่อันนั้นจะอยู่ใกล้กับสถานีโอกากิ บรรยากาศก็เลยจะต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็จะออกแนวแบบเงียบๆสงบ ข้างหน้าทางเข้าซอยนี่มีร้านขายยานะคะ
Caught up in
ทางคือเอิ่มแคบลงเลยนะคะเนี่ย มีรถสวนมายังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนต้องเลี้ยวเหรอเลี้ยวเลี้ยวได้เหรอรถเรา อุ้ย คือยากเลยอะค่ะเนี่ย ฮะเลี้ยวตรงนี้หรือ มันไปได้หรือโอ้โห เราควรหาจอดตรงนี้ไหมเนี่ยเราเดินไปไหม อีกประมาณสามร้อยเมตรเราควรจอดแถวเนี้ยเรารถเราไปไม่ได้ดูทรงแล้วอะ เนี่ยทางคือมันทั้งเลี้ยวทั้งโค้งทั้งเล็กเราไม่ควรเสี่ยงไปเด็ดขาด เราจอดรถตรงนี้ได้ไหมแล้วเดิน คือแบบต้องขออภัยต้องขอจอดตรงนี้ก่อนละกันเพราะว่าไม่รู้จะไปทางไหนจริงๆมัน มันอะเราจะไปทางนี้มันก็ไม่ได้ดูถนนมันไม่ได้มันอันตรายเกินไป เฮ้ย เราไม่มีทางเดียวคือเราต้องกลับทางเนี้ยกลับทางที่เรามาแต่เราไปต่อไม่ได้เราอยู่ได้แค่ตรงนี้ แล้วเราก็เดินไปบ้านตรงนู้นกันเอางี้ดีกว่า ไม่รู้บ้านอยู่ตรงไหนนะเนี่ยเดี๋ยวเดินเดินตาม Google Map ไปก่อน แต่คิดว่าน่าจะอยู่ตรงแถวเนี้ยเขาบอกสาม สามร้อยเมตรอะ อุ้ย ถนนอะไรจะยากป่านนี้ เนี่ยถนนมันแค่นี้เองนะคะ แต่ก็คือแบบโอเคใครชอบความความอะไรดี ความแบบว่าเงียบๆสงบแล้วก็อากาศดีเห็นภูเขาแล้วก็มี อันนี้คือทุ่งนานะทุ่งนาแต่เก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว ถ้าตอนทุ่งนาเนี่ยสวยเลยอะ เอ๊ะบ้านอยู่ไหนอะบอกว่าให้เดินเข้าทางเนี้ยโอเคคือจริงๆมันต้องมีทางเข้าทางอื่นแน่ๆที่ รถดอมมันไม่พาไปมันดันพามาทางนี้ค่ะ น่าจะเป็นบ้านหลังนั้นหรือเปล่าคิดว่า นู่นให้ดูรถเรารถเราจอดตรงนู้นน่ะนู่น นู่นน่ะตรงนู้น ใกล้ๆกันมีหลังที่ประกาศขายแต่ว่าสภาพไม่ได้เลยหลังนี้ เนี่ยจอดรถตรงนี้นะคะ อืม
どうぞ動画撮ってください。あれが、えっと、養老さん。
อ๋อถ้าเปิดเปิดหน้าต่างหน้าต่างนี่สวยเลยเพราะว่าพื้นดีไม่ต้องแปะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้
次の家は。
อ่ะห้องน้ำดีนะคะเออไม่ต้องทำอะไรห้องน้ำดีเลย โอเคละใช้ได้อ่ะแล้วก็มีห้องฝั่งนี้ เอ้ยห้องนี้มองไม่เห็นมืดตึบ <laughs> คือทางเข้าบ้านนะเมื่อกี้คือเข้ามาจากหลังบ้านค่ะเข้ามาจากหน้าบ้านแล้วก็เห็นบันไดแล้วก็เป็นห้องเมื่อกี้สอง สองห้องตาตามิแล้วเนี่ยห้องแรกเป็นห้องแบบพื้นไม้ เออโอเคอยู่นะ ในราคาเนี้ยถือว่าโอเคแค่ว่าทางเข้ามันรถมันถ้ารถธรรมดาเข้าได้แหละรถมี <laughs> ยากเอง โอ้ พื้นโอเค ไม่ต้องทำอะไร อืม จริงๆ ถ้าเราไม่ซีเรียสไม่ต้องเราไม่ต้องแปะวอลเปเปอร์หรืออะไรเลยก็ได้อะอุ้ยสวนหลังบ้านคือกว้างมาก คือดีมาก อันนี้ดีมาก อื้อหือ ถึงตรงนั้นนะอีกอันนั้นบ้านคนข้างๆ โอฟูโรก็โอเค เราเปลี่ยนหัวได้ อ่าแล้วก็ เอ่อ ตรงนั้นน่าจะเป็นที่วางเครื่องซักผ้าได้นะ แถวนั้นตรงนั้นเลย ข้างนอก อืม ก็สรุปว่าถ้าเป็นคนที่ชอบแนวธรรมชาติ ไม่ซีเรียสกับ location คือถ้าเป็นมีอ่ะมีมีก็ว่ามันจะไกล เพราะว่าเราทำบ้านเช่า แต่ถ้าเป็นความชอบส่วนตัวและอยากอยู่ท่ามกลางภูเขาภูเขาและทุ่งนาก็ดีเลย เพราะว่าซ่อมน้อยด้วยแล้วก็บ้านถูก สองล้านเยนนี่ถือว่าสภาพนี้ได้เลย เพราะว่าไม่ต้องทำอะไรมากเลยค่ะ ทำความสะอาดก็ได้ ถ้าถ้าเราเป็นคนไม่ซีเรียสว่าต้องสวยต้องอะไร บันไดก็โอเคอะ ก็คือแบบอ่ะตรงนั้นมีสวนสาธารณะ แล้วก็ทุ่งนายาวๆไป โอ้โห ชั้นสองน่าจะต้องทำนะคะ ทำผนังหน่อย พื้นถ้าเราไม่ซีเรียสก็ใช้อันนี้ได้ อ่ะส่วนตรงนี้มันจะเป็นพื้นไม้ เนี่ยคือได้เลย พื้นก็ดี ทำพื้นหน่อยก็ได้ วอลเปเปอร์เปลี่ยนหน่อยก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ อันนี้มีรอยน้ำนิดนึง เดี๋ยวค่อยให้ช่างดูได้
そのタイの方は、タイは僕一回だけ行ったことあるね。
อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบที่เก็บของอะค่ะ
安倍さんの
ข้างนอกอาจจะดูเก่าหน่อยแต่ว่าไม่แย่โอเคอยู่ ถือว่าปกติของบ้านเก่า แล้วก็แบบเออสวนตรงเนี้ยโอเคนะสวนใหญ่มาก จริงๆที่ดินเนี่ยเยอะประมาณหกสิบตารางวาได้ ที่ดินใหญ่ นี่อะข้างหลังบ้าน อุ้ยดีอะ แต่ว่าทำบ้านเช่าไม่ได้เพราะ location มันไม่ได้
の農家する方だ。
ข้างบ้าน เดินลงเดินเล่นพาหมาจูงเดินอะไรนี่คือแบบตรงนี้เนี่ยตรงนั้นก็มีคนพาลูกเข็นรถเข็นมาเดินเล่น เมื่อกี้ก็มีคนพาหมามาเดินเล่นคือมันเหมาะกับการเป็นที่เดินเล่น มีน้ำใสไหลเย็น ก็คือถามเขาว่าแต่ก่อนอะตั้งไว้เท่าไหร่ <laughs> ทำไมลดลงมาเหลือเท่านี้ ตั้งไว้หกล้านเยนแม่หกล้านเยนใครจะซื้อเนาะเห็นไหมมันอยู่ที่ราคา พอสองล้านเยนเขาก็เริ่มมีคนจะซื้อ เขาบอกพรุ่งนี้ก็มีคนมาดูนะ แล้วก็เดี๋ยวไปอีกบ้านหนึ่งกันค่ะ ห่างจากที่นี่ประมาณโอ้ชั่วโมงหนึ่งพอดี
Falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love, but Last relationship was a disaster, but now I don't care.
จากตรงนี้ไป หนึ่งจุดห้า กิโลจะถึงบ้านที่เราจะไปดูค่ะ ซึ่งอ่ะพูดตรงๆว่า location ไม่ผ่านแล้ว ถ้า หนึ่งจุดห้า กิโลแล้วยังสภาพแบบมันดูมันดูออกนอกเมืองเกินไปอะ
Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore.
บ้านหลังนี้นะที่เราจะมาดู ถ้าเทียบ location กับบ้านชั้นเดียวที่เราได้มานะ คือแบบโอ้โห ราคาเท่ากันนี่คือบ้านชั้นเดียวเราดีกว่าเยอะมากเลยอะกับ location แถวนี้คือค่อนข้างห่างไกลและอยู่บนเขาหน่อย ก็ถ้ามันไม่แบบถูกมากจริงๆอ่ะก็ไม่คุ้มอะดูแล้ว แค่อันนี้พูดถึงแค่ location อย่างเดียวไม่ทันดูตัวบ้านนะเหมือนมีที่จะพอจอดได้ก็จอดไปก่อนนะตรงนี้ แล้วเดินไปแป๊บนึงอะเขามารอละ คือแบบบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านที่แบบมีคนป่วยเสียชีวิตในบ้านกว่าจะค้นพบก็หนึ่งเดือน แต่ไม่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าไม่ถือว่าเป็นบ้านเลยอะบ้านมีมีฆาตกรรมหรือว่ามีการอัตวิบากกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ถือว่ามีแบบเออมีศพอยู่ในนั้นนานอะเดือนนึงอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดูไว้ก่อนนะ แต่แพงไป ล้านเยนนะแพงไป
券とかあるとは思うので。
อ่า
そうありますよ。僕も今日初めて入ったので。偉いな。ね。 <laughs> な、なるまでに。
อืม อืมあ、そう。
したとは言ってました。
うん。
中のものさえなければ。
うん、綺麗になります。
うん。
ก็ไปดูมาแล้วนะคะ บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่ไม่มีใครรับมรดกแบบไม่เอาเลย แบบเซ็นชื่อว่าแบบไม่รับมรดก ก็จะตกเป็นของเอ่อทางประเทศเนี้ยเขาก็จะส่งให้ทนาย เอาไปรับผิดชอบทำไงก็ได้ ขายหรือทำยังไงก็ได้ให้มันแบบเลิกเป็นบ้านร้างสักทีอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยมาลงขายแต่เขาลงขายไม่ถูกนะ แค่ค่าเอาของทิ้งอ่ะ น่าจะหลักล้านเยนแหละ มันมันเยอะแบบเยอะกว่าทุกบ้านที่เราเคยไปดูอ่ะ มันไม่มีที่เดินเลย แล้วก็ จริงๆสภาพบ้านดี บ้านอายุประมาณสี่สิบปี แปลนบ้านโอเค นอกบ้านโอเค พูดง่ายคือ ถ้าทำอ่ะสวยแน่นอนเลย แบบดูรู้เลยว่าบ้านหลังเนี้ยสวยอะค่ะ แต่ปัญหาคือ location location ไม่น่าจะดีอะมันไกลเกินไป จริง ๆ มันอยู่ไม่ไกลบ้านตึกนะเนี่ย มันไม่อยู่ไม่ไกลบ้านตึกบ้านสวนเราหรอก แต่ว่ามันเรียกว่าไม่สะดวก เพราะว่าถ้าจะไปซื้อของหรือว่าไปโรงเรียนหรือว่าไปโรงพยาบาลอะถือว่าไกล มันเหมือนกับขึ้นมาในในหมู่หมู่หมู่บ้านในเขาอีกทีนึงอะค่ะ เพราะฉะนั้นต่อให้ได้ราคาถูกอะมันก็อาจจะไม่คุ้มก็ได้ อุ๊ยอะไรอะรถโรงเรียนเหรอ เหมือนข้างหลังมีรถบัส อาจจะเป็นรถโรงเรียนหรือเปล่าเนี่ย เพราะค่าเช่าเองก็น่าจะไม่ค่อยได้ด้วยเพราะว่าไกลเกินไป เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนบ้านบ้านเนินเขา คือ location ที่ไกลเกินอะจะมีคนเช่ายาก ต้องเป็นคนที่แบบ ไม่ใช่ครอบครัววัยรุ่นหรือครอบครัวหนุ่มสาว ต้องเป็นผู้สูงอายุที่อาจจะเลี้ยงหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้ แต่ก็จริงๆอะชอบนะชอบ ชอบตัวบ้านชอบแปลนชอบอะไรถ้าทำออกมาสวย รู้แค่นี้ <laughs> ข้างในมีเจ้าของบ้านเสียที่ชั้นสอง แต่ไม่รู้ตรงไหนอะไรยังไงเลย เพราะว่าบ้านมันดูไม่ออกจริงมันมองไม่เห็นพื้นเลยอะค่ะ ไม่รู้ด้วยว่ามันจะมีร่องรอยอะไรหรือเปล่าด้วย เพราะว่ามันมองไม่เห็นพื้น แต่ก็เป็นบ้านที่น่าสนใจ และระหว่างที่ยืนคุยอยู่กับนายหน้า คุณยายแถวนี้ก็เดินเข้ามาคุยด้วย มาบอกว่า เนี่ย อยากให้บ้านหลังเนี้ย ใครก็ได้ทำอะไรหน่อย เขาคนแถวเนี้ยรู้สึกมันน่ากลัว เพราะมันเป็นบ้านร้าง ไม่อยากให้มันร้าง นายหน้าก็เลยบอกเนี่ยกำลังจะประกาศขายอยู่แล้วนี่คนมาดูมีมีเราเนี่ยมาดูเขาก็บอกคุณยายก็หันมาจับไม้จับมือซื้อเถอะค่ะซื้อเถอะซื้อแล้วมาอยู่นะอยากให้แบบมีหนุ่มสาวมาอยู่แถวนี้รีบซื้อเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออคิดก่อนนะคะคุณยายคุณยายดูใจดีดูน่ารักเลยอ่ะเขาก็บอกเล่าให้ฟังว่าแบบเนี่ยคุณเออเจ้าของบ้านนี้นะเขาก็นิสัยดีมากเลยนะลูกไปอยู่ไกลๆต่างจังหวัดไกลๆไม่ค่อยได้ติดต่อภรรยาน่าจะหย่ากันไปก็เลยอยู่คนเดียวแล้วแบบก็คนก็สังเกตว่าทำไมไม่เห็นแกหลายวันอะไรอย่างเงี้ยเลยพากันปีนขึ้นไปเข้าไปในบ้านติดต่อก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะปีนขึ้นไปดูถึงเห็นว่าเสียอยู่ชั้นสองอ่ะเราก็เลยรู้ข้อมูลแล้วตอนแรกไม่รู้ว่าเสียตรงไหนไม่รู้คุณยายเล่าให้ฟังรู้ทันทีก็เอาไปโรงพยาบาลชันสูตรศพอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเป็นมะเร็งอ่ะเป็นมะเร็งแล้วก็เสียอยู่ที่บ้านประมาณเดือนนึงถึงค้นพบว่าเออไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมแล้วลูกๆก็ไม่มีใครเอาบ้านก็แน่แหละเนาะมันอยู่ในที่ไกลด้วยอ่ะอืมต่อให้มันถูกยังไงก็ไม่เอาดีกว่าสถานที่มันไม่ดีเสียดายนะบ้านดีเสียดายเลยแหละเพราะว่ามันก็ต้องเสียค่าในหน้าสามแสนสามหมื่นเยนค่าโอนประมาณแสนห้ายังไงก็ต้องมีรายจ่ายที่ต้องเสียคือห้าแสนเยนอย่างต่ำค่าเอาข้าวของออกอีกน่าจะล้านเยนค่าซ่อมพื้นซ่อมอะไรอืมน่าอาจจะไม่ถึงสามล้านเยนถ้าถ้าอันนี้ยังไม่รวมค่าบ้านนะไม่รู้เขาขายขายเท่าไหร่เพอเพอบอกเขาหมื่นเยนด้วยซ้ำ <laughs> ถ้าหมื่นเยนไม่ได้ขอคิดหน่อยอะไรอย่างงี้นะโอ้โหไม่ไหวของเยอะเกินแต่ก็ชอบสนุกดีอะชอบแวะกินข้าวเที่ยงนะที่ Family Mart ไก่กับอะไรคะเนี่ยเอ่อไก่กับโอนิกิรินี่อันนี้ crispy chicken นะเด็กๆเขาชอบกินกันก็เลยกินตามเขาเนี่ยแล้วเขามีแฟนต้าออกใหม่ค่ะแฟนต้า golden apple ก็เลยอ่ะปกติไม่ค่อยกินน้ำอัดลมนะแต่อันนี้แบบเอ๊ะแอปเปิลเป็นยังไงเลยลองซื้อมาดูและก็มีขนมออกใหม่ขนมโตเกียวบานาน่าเครปอยากรู้รสชาติก็ซื้อมาชิมน่าจะอร่อยมั้งเนี่ยน่าจะเป็นเครปที่แบบเป็นรสโตเกียวบานาน่าหน้าตาเครปก็ดูมีความเป็นโตเกียวบานาน่าอยู่นะสีสันอืมรสชาติก็อร่อยค่ะนุ่มเป็นโตเกียวบานาน่าก็มีความเป็นบานาน่าก็ถือว่าโอเคผ่านอร่อยนะ
Still got your smell wrapped in my bed sheets. Don't wanna wash it away.
แล้วก็มาธนาคารค่ะ
I know sometimes.
แป๊บๆบ่ายสามจนลินากลับบ้านโทรมาแล้วอะค่ะ เวลาผ่านไปเร็วมากเลยยังไม่ทันทำอะไรเลย หมดเวลาแล้ว ธนาคารเขาก็ปิดแล้วนะ แต่ว่ามาที่เครื่อง ก็คือบ้านหลังแรกค่ะ คือลูกค้าเขาก็อยากซื้อนะคะ ก็ถามส่งใบเสนอราคาซื้อไป เขาก็ตอบมาว่า ไม่ขายชาวต่างชาติที่แบบไม่ได้อยู่ในญี่ปุ่น ซะงั้น คือตอนแรกอะตอนที่โทรไปถาม นัดวัน ตอนที่อยู่ที่บ้านตอนคุย ถามตลอดพูดตลอดว่าแบบบ้านหลังเนี้ย คนต่างชาติซื้อได้จริงใช่ไหมคะ แบบว่าคนต่างชาติที่ที่มีที่อยู่อยู่อยู่ต่างประเทศไม่ได้ไม่ได้มีวีซ่าอะไรที่ญี่ปุ่น คือนายหน้าเขาก็อยากขายแหละ เขาก็ต้องบอกเออได้ได้เงี้ย แต่ในความเป็นจริงคือพอเราจะซื้อจริง ๆ คือไม่ขาย ซึ่งนี่ไม่ใช่ปัญหาใหม่นะ เป็นปัญหาที่เกิดมาตลอด อืม คือแบบถามมาไม่รู้กี่หลังอะ โดนปฏิเสธมาเยอะมาก พอเราบอกว่าเป็นชาวต่างชาติที่อยู่ต่างประเทศจะซื้อ ไม่ใช่เราซื้อ คือถ้าเราซื้ออะมันไม่มีปัญหา เพราะว่าเราเรามีที่อยู่ในญี่ปุ่นไงคะ พอไม่มีที่อยู่ในญี่ปุ่นปุ๊บกลายเป็นแบบหลายคนไม่ขาย อืม บางที่คือแบบนายหน้าเองไม่ไม่คุยด้วยเลย เพราะว่าเขาว่ามันยุ่งยาก สอง เจ้าของไม่ขาย ไม่อยากขายให้ชาวต่างชาติ อยากให้ชาวญี่ปุ่นอยู่ กลัวว่าจะแบบไปทำ เอ่อ เรื่องที่แบบว่าทำให้เพื่อนบ้านลำบากใจอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะที่เกิดขึ้นเวลาเราจะหาซื้อบ้านให้คนไทยที่อยู่เมืองไทยอะ
見えない。
นี่นะใส่แว่นมาอันนี้แล้วหนูมองเห็นปะหรือว่ายังไง ไม่รู้เรื่องหรือยังไง
ぼやけ。
เอาเหรอมองไม่เห็นเลยเหรอ อ้าวแม่หมามองเห็นอ่ะโอ้ยแม่หมาสายตาคนแก่แล้ว <laughs> ใส่แว่นสายตายาว แต่จริงๆสายตายาวไม่มากนะอันเนี้ย
まあ、一、
คือมันมองไม่เห็นมัน
一月
มันดูโทรศัพท์ไม่ชัด
はさ、
<laughs>
光る。まあ、でかい文字だったら見える。
เออ เดี๋ยวก่อนเลยนะ แล้วแว่นหนูที่ซื้อมาหายเหรอสรุป
うん。
หายไหมเจอไหม
ない。ない。
ยังไม่เจอ คือนี่นะ ตอนนี้ใช้แว่นเก่าอยู่ที่มันแบบดูพังๆอ่ะ
うん。
เพราะว่าแว่นหาย
え、
ใช่ไหม เจอเหรอ
え、うん。壊れてないよ。
เอาไม่ได้พังเหรอ งั้นใช้ได้ไหมหรือว่าต้องไปซื้อใหม่
いや、いいよ。
อ๋อใช้ได้เหรอ โอเค ใช้ไปก่อนนะ <laughs>
レイのサンダ。
ทำแว่นหายซะงั้น เออ อ๋อ เล่นอันนั้นเลกัด อืม เนี่ยมัมหมาคือไม่ใส่แว่นหมามองอะไรไม่เห็นแล้วอะอ่านอ่านหนังสืออ่านอ่านคอมดูคอมดูโทรศัพท์ไม่เห็นเลยค่ะ
えまあ、こっちの方が見えるよ。
อ้าวเหรอ ก็หนูไม่ได้ใส่ตายาวไง
メガネあんまつけてない。
มันคนละสายตากัน นี่มันสายตามัมหมาตอนนี้ไง
ภาษาญี่ปุ่นวันนี้ฮาซามิกันไก
กรรไกร
กันไก
กรรไกร
กันไก
<laughs> กรรไกร
ฮะ
กรรไกร
กันไกแล้วพบกันในคลิปกันนะคะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะจะเน่
'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, showed me how to heal, and now I don't feel broken anymore. Oh, still got your smell wrapped in my bed sheets. Don't wanna wash it away.